โอเค มาอำลาภาค GT กัน ว่าใน โซเชียลบอกว่าจะมีภาคอื่นภาค Z อะไรเนี่ยจะมาทดแทนมาแทนแล้ว มันจะเปลี่ยนกลายเป็นเกมแบบโลโก้แบบปกติเป็นยังไงไม่รู้ มันจะอำลาภาค GT แล้วจะเป็นภาคอื่นจะมาแทนในเกม Dragon Ball Legends โอเค ท่านผู้ชม มารีวิวตัวนี้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้มารีวิวคือเบจิต้ากับบราจังนะท่านผู้ชม คือแบบว่า ตัวนี้ คือแบบตัวนี้ผมอยากได้มานาน อยากได้มานานก็เพราะว่ามันเท่การโจมตีแล้วก็จู่โจมแล้วก็การหลบหลีกอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยถูกใจตัวนี้มาก แล้วก็อยากได้มากจริงๆ แล้วก็เป็นคู่แรกเลยนะพ่อลูก ไม่ใช่พ่อลูกเลยภาค GT น่าจะเป็นพ่อลูกหรือมั้งที่มา คู่มาสู้ด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่ลูกของเบจิต้าชื่อว่าบราจังเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เห็นบราจังนะเอาจริง เห็นบราจังในตัวละครแรกนี่แหละเป็นตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ในเกม Dragon Ball Legends ผมนั่นแหละ ก็ ดูสิ กราฟิกของเกม อลังการโคตร perfect perfect มาก perfect ก็ไม่อยากเชื่อว่า โทชิ สร้างตัวละคร แบบนี้ได้ยังไงเอาจริงๆท่านผู้ชม ผมบอกว่าประทับใจมากๆประทับใจจริงๆได้เวลาขอเล่นตาเดียวนะ โอเคเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะ ขอแค่ตาเดียว ดูซิว่าจะชนะหรือไม่มาดูพร้อมๆกัน โอเค คู่แรกก็ ตัวไม่ธรรมดานะ โอเค มาเริ่มกันเลย
見ててよパパ。もう怒ったわ。やっそれ
อืม อืมอืมอืม
やっ大丈夫か。それそれそれ。えいやっここえい。
オラがやっそこだ。させねえ。ライ
อ้าว ง่ายจังมาเลย มาเลย มาเลยมา เลยมาเลย
無駄だ。決める。
ฮะ โอ้ คิดจะทำอะไรกันคิดจะทำอะไร รู้ทันนะรู้ทันนะ
飛んだ。
เอาแล้วไง มาแล้วต้องคิดจะเปลี่ยนตัวมาเสร็จละ คราวนี้ได้เล่นแบบชิวๆไปหน่อย โอเค เหลือสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย ว่าไงดีบาดัก เอานวดหลบได้ ยังได้ยังได้
それそれ
ไม่
行くよパパ。
จบไปเถอะ ใจเย็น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  เรียบร้อยครับ ใครก่อนกันดีผมเนี่ยก่อน เสร็จผมเรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยถือว่าเล่นตัวละครนี้ถือว่าใช้ได้มาก ถือว่าสู้กับ โอเคเล่นได้โอเคถือว่าถ้าไม่ตายถือว่าสุดยอดโอเคเจอกันที่ต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย เอา ลืมกดปิดอ่ะไม่ตายเถอะ